ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ในขณะที่เรือของเหล่าสาวกกำลังจะจม ด้วยคลื่นและลมที่โหมกระหน่ำ และก่อนที่พายุจะสงบลง พระเยซูได้ตรัสกับเหล่าสาวกว่า ทำใจให้ดีไว้เถิด เราเองอย่ากลัวเลย พระเจ้าที่รัก ท่ามกลางพายุและความมืดมิดที่ลูกเผชิญ ลูกรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับลูก พระองค์ตรัสกับลูกเป็นการส่วนตัวว่า ทำใจให้ดีไว้เถิด อย่ากลัวเลย พระองค์ทรงรู้ถึงความหวาดกลัวและความทุกข์ที่อยู่ในใจ ถ้อยคำของพระองค์ทำให้ลูกเกิดความหวัง และเป็นความหวังที่ทำให้ลูกได้สัมผัสถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน ลูกขอบคุณพระสัญญาที่แสนอบอุ่น ลูกจะรอคอยวันเวลาของพระองค์ และจะรักษาความเชื่อไว้อย่างมั่นคง เพราะอีกไม่นาน ค่ำคืนแห่งความมืดมิดนี้จะสิ้นสุดลง และลูกจะได้พบกับแสงสว่างของเช้าวันใหม่ จงรอคอยพระเจ้า จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด อธิษฐานด้วยความเชื่อและความหวังใจ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง